ยินดีต้อนรับสู่ช่องของเราวันนี้เราจะพาทุกท่านไปชมรายละเอียดเต็มรูปแบบของรถถังภูมิพลเขื่อนรุ่นปี 2026 รถถังต้นแบบรุ่นใหม่ล่าสุดของกองทัพไทย ที่ไม่เพียงแค่มีดีไซน์ล้ำสมัย แต่ยังถูกออกแบบมาเพื่อภารกิจป้องกันพื้นที่สำคัญของประเทศ โดยเฉพาะเขื่อนภูมิพลซึ่งเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญด้านพลังงานและน้ำของไทย รถถังรุ่นนี้มาพร้อมขุมพลังไฮบริดดีเซลรุ่นใหม่ล่าสุด ที่ให้ทั้งความแรงและความประหยัด สามารถวิ่งได้สูงสุดถึง 75 กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนพื้นที่ขรุขระ รองรับภูมิประเทศแบบไทยได้เป็นอย่างดี ไม่ว่าจะเป็นภูเขาป่าหรือพื้นที่น้ำขังเหมาะสมกับภารกิจป้องกันชายแดนและพื้นที่ยุทธศาสตร์อย่างเขื่อน เกราะของรถถังภูมิพลเขื่อนทำจากวัสดุคอมโพสิตผสมเซรามิกและกราฟีน ที่มีความเบาแต่แข็งแกร่งสูงสามารถทนต่อการโจมตีจาก RPG และจรวดต่อต้านรถถังสมัยใหม่ได้ อีกทั้งยังติดตั้งระบบป้องกันเชิงรุก ที่สามารถตรวจจับและทำลายอาวุธที่พุ่งเข้าหาได้แบบอัตโนมัติ ช่วยเพิ่มความปลอดภัยให้กับลูกเรือในสนามรบ อาวุธหลักของรถถังคือปืนใหญ่ 130 มิลลิเมตร พร้อมระบบควบคุมการยิงด้วย AI ที่ช่วยให้การเล็งแม่นยำทั้งกลางวันและกลางคืน มีป้อมปืนเสริมแบบควบคุมจากระยะไกลติดตั้งปืนกลอัตโนมัติขนาด 30 มิลลิเมตร และปืนกลร่วมขนาด 7.62 มิลลิเมตร ซึ่งสามารถรับมือได้ทั้งทหารราบ โดรนหรือรถหุ้มเกราะเบา นอกจากนี้ยังติดตั้งระบบยิงมิสไซล์ต่อต้านรถถังระยะไกล ที่สามารถโจมตีเป้าหมายได้ในระยะไกลกว่า 6 กิโลเมตร ทำให้รถถังคันนี้ไม่ใช่แค่แนวหน้า แต่ยังสามารถสไนเปอร์เป้าหมายระยะไกลได้อย่างแม่นยำ ระบบช่วงล่างเป็นแบบ torsion bar พร้อมโช้คไฮดรอลิก ที่ช่วยให้วิ่งผ่านภูมิประเทศขรุขระได้อย่างนุ่มนวล สามารถลุยน้ำข้ามแม่น้ำหรือพื้นที่น้ำท่วมได้โดยไม่ต้องใช้สะพานพิเศษ เหมาะสมกับภารกิจในพื้นที่รอบเขื่อนภูมิพลซึ่งมักมีน้ำท่วมในฤดูฝน ในด้านเทคโนโลยีรถถังรุ่นนี้มาพร้อมระบบตรวจการรอบทิศแบบ 360 องศากล้องอินฟราเรดกล้องตรวจจับความร้อนและระบบสื่อสารเข้ารหัสที่สามารถส่งข้อมูลแบบเรียลไทม์ไปยังหน่วยบัญชาการกลาง โดรนและรถรบอื่นๆ เพื่อสร้างภาพรวมของสนามรบแบบทันทีทันใด สิ่งที่น่าประทับใจอีกอย่างคือความใส่ใจในสภาพแวดล้อมภายในรถถัง ลูกเรือจะได้รับความสะดวกสบายมากขึ้นด้วยเบาะนั่งที่ออกแบบตามหลักสรีระ ระบบปรับอากาศลดเสียงรบกวนและจอแสดงผล HUD อัจฉริยะสำหรับผู้ขับผู้บังคับการและพลปืน รูปลักษณ์ภายนอกของรถถังภูมิพลเขื่อนดูดุดันและทันสมัย ตัวถังออกแบบด้วยมุมเฉียงเพื่อลดการตรวจจับจากเรดาร์ และลายพรางแบบพิเศษสำหรับพื้นที่ป่าดิบเขาและบริเวณรอบเขื่อนทำให้พรางตัวได้อย่างแนบเนียนในภารกิจจริง รถถังนี้จะถูกนำประจำการในพื้นที่ยุทธศาสตร์รอบเขื่อนภูมิพล ซึ่งเป็นหนึ่งในเขื่อนที่ใหญ่ที่สุดของไทยและมีความสำคัญทางเศรษฐกิจและความมั่นคง การประจำการรถถังขั้นสูงนี้ในพื้นที่ดังกล่าว จึงสะท้อนถึงความมุ่งมั่นของกองทัพไทยในการปกป้องทรัพยากรของชาติ การพัฒนารถถังภูมิพลเขื่อนเป็นความร่วมมือระหว่างวิศวกรไทยและพันธมิตรจากต่างประเทศ แสดงให้เห็นถึงศักยภาพของไทยในด้านเทคโนโลยีป้องกันประเทศ และเป็นก้าวแรกสู่การผลิตอาวุธยุทโธปกรณ์ในประเทศเพื่อใช้เองและส่งออกในอนาคต ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมรายละเอียดเต็มรูปแบบของรถถังภูมิพลเขื่อนปี 2026 อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและคอมเมนต์ความคิดเห็นของท่านไว้ด้านล่าง แล้วเจอกันใหม่กับข่าวสารด้านความมั่นคงและเทคโนโลยีทางทหารเร็วๆนี้